พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมีน้องชายอยู่สี่คน คนแรกคือพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณที่มามีส่วนอยู่ในคณะกรรมาธิการกฎหมายและความยุติธรรมในยุคที่นายบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาถูกกล่าวหาและก็คณะกรรมาธิการชุดนี้ก็ได้พยายามที่จะช่วยนายบอสอยู่วิทยา คนที่สองคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณหรือชื่อเล่นชื่อป๊อตคนที่สามคือนายพงษ์พันธ์วงษ์สุวรรณอดีตเป็นผู้ฝึกสอนทีม ที โอ ที และคนสุดท้ายก็คือนายพันพงษ์วงษ์สุวรรณว่ากันว่าข่าวภายในว่าคนที่สนิทสนมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมากที่สุดก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณเพราะว่าคุณแม่ของพลเอกประวิตรนั้นได้ฝากฝังพลเอกพลตำรวจเอกพัชรวาทไว้กับพลเอกประวิตรในฐานะพี่ใหญ่ให้ดูแลพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอย่างใกล้ชิดประวิตรวงษ์สุวรรณสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลหลังจากนั้นก็จบโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่หกและต่อโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่สิบเจ็ดสำเร็จการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เข้าศึกษาโรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรประจำชุดที่ ห้าสิบหก สองพันห้าร้อยสี่สิบ วันที่ประเทศไทยล่มสลายเพราะเศรษฐกิจต้มยำกุ้งสำเร็จหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวปอ รุ่นที่ สี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อพูดถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วเนี่ยก็มีความจำเป็นต้องพูดถึงเรื่องเซนต์คาเบรียลคอนเน็กชันและก็พูดถึงมูลนิธิป่ารอยต่อและนาฬิกาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพื่อนรักร่วมรุ่นของเลือดน้ำเงินขาวก็คือเซนต์คาเบรียลนะฮะอัสสัมชัญคือแดงขาวเซนต์คาเบรียลน้ำเงินขาวที่สื่อหลายสำนักเรียกกันว่าเซนต์คาเบรียลคอนเน็กชันเป็นที่รู้จักดีก็คือว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับหม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหลายสมัยและยังเชื่อมโยงไปจนถึงการตั้งรัฐบาลภายหลังที่พลเอกสนธิบุญยรัตกลินผบ.ทบ.ในนามคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติทำการรัฐประหารในปีวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปรากฏว่าทั้งรัฐมนตรีนายกและคณะรัฐมนตรีหลายคนก็เป็นศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลเช่นกันนะฮะพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์ปรียาธรเทวกุลรองนายกและรัฐมนตรีคลังนายโฆสิตปั้นเปี่ยมรัตน์รองนายกรัฐมนตรีอุตสาหกรรมพลเรือเอกธีระห้าวเจริญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนายยงยุทธยุทธวงศ์รัฐมนตรีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีล้วนแล้วแต่เป็นเด็กเซนต์คาเบรียลทั้งสิ้นด้วยเหตุนี้ท่านผู้ชมครับเซนต์คาเบรียลคอนเน็กชันจึงเป็นที่โจทย์ขานเรื่อยมาจนกระทั่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็มีคนพูดถึงมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัดซึ่งแท้ที่จริงแล้วนี่คือที่ตั้งที่รวมพลของศูนย์รวมใจของกลุ่มเพื่อนประวิตรใน รายชื่อกรรมการมูลนิธิพลเอกประวิตรเป็นประธานกรรมการหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลเป็นรองประธานกรรมการพร้อมกับนายทหารอย่างเช่นพลเอกนพดลอินทปัญญาซึ่งเคยเป็นเลขาเลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและน้องๆจากบูรพาพยัคฆ์อีกหลายคนนอกจากสายทหารยังมีกรรมการที่ชื่อนายปัทวาสสุขศรีวงศ์อดีตผู้บริหารองค์การโทรศัพท์และอดีตผู้บริหารคอมลิงก์ซึ่งแหล่งข่าวว่าว่านี่คือเจ้าของนาฬิกาของพลเอกประวิตรที่แท้จริงถ้าพูดถึงเรื่องคอมลิงก์แล้วเนี่ยก็ยังมีผูกพันถึงเซนต์คาเบรียลคอนเน็กชันอีกสองคนคือหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลกับนายสิริทัศน์โรจนพฤกษ์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทคอมลิงก์คุณสิริทัศน์เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเซนต์คาเบรียลเป็นเพื่อนร่วมสถาบันที่อยู่ในแวดวงการเมืองและนักธุรกิจรวมทั้งคุณปัทวาสสุขศรีวงศ์ปัทวาสนั้นเป็นใครเขาก็เป็นมือขวาของนายไพบูลย์ลิมปพยอมอดีตผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์แล้วก็เป็นคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับนายพ้องชีวานันท์คนใกล้ชิดของนายมนตรีพงษ์พาณิชย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่สำคัญคือปัทวาสยังเป็นเพื่อนรักของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในแวดวงคนใกล้ชิดบ้านป่ารอยต่อรู้ดีว่าเพื่อนสายเซนต์คาเบรียนสองคนนี้รักกันมากน้อยแค่ไหนเพื่อเป็นการเสริมข้อมูลเล็กๆน้อยๆยังมีศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียนระดับมหาเศรษฐีอีกคนหนึ่งคือคุณบรรทูลล่ำซำผู้บริหารธนาคารกสิกรไทยและคุณสันติภิรมย์ภักดีหุ้นส่วนใหญ่เจ้าของเบียร์สิงห์ร่วมลงทุนด้วยในคอมลิงก์นะฮะตอนนี้ผมกำลังจะพูดถึงอำนาจจาก Connection เซนต์คาเบรียน Connection และอำนาจจากปลายปากกระบอกปืนจากป้อมไปสู่ป๊อกหรือจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปสู่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาท่านผู้ชมครับหลังการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกสนธิบุญยรัตนกินผบทบและหัวหน้าคมช.เกษียณอายุตำแหน่งผบทบแม้จะถูกถ่ายโอนให้กับพี่รองแห่งบูรพาพยัคฆ์พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาซึ่งเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นรุ่นที่สิบรุ่นเดียวกับทักษิณชินวัตรขึ้นมาดำรงตำแหน่งผบทบคนที่สามสิบห้าแม้ในการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบพรรคพลังประชาชนในเครือข่ายทักษิณนำโดยนายสมัครสุนทรเวชจะได้รับชัยชนะสามารถจัดตั้งรัฐบาลโดยมีนายสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีได้แต่ก็ไม่มีใครกล้ามาแตะต้องตำแหน่งผบทบของบูรพาพยัคฆ์แม้แต่นายกสายตรงทักษิณอย่างนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อย่างไรก็ตามพี่รองบูรพาพยัคฆ์ก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็สามารถกุมสภาพกองทัพจนผ่านเหตุการณ์ตุลาการพิวัตรตุลาการพิวัตรคือการใช้ศาลในการยุบพรรคพลังประชาชนพรรคชาติไทยและพรรคมัชฌิมาธิปไตยเมื่อวันที่สองธันวาคมสอง พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ท่ามกลางแรงกดดันจากการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในขณะที่รัฐบาลมีการเปลี่ยนผ่านจากรัฐบาลพลังประชาชนในเงื้อมมือของทักษิณสู่พรรคร่วมนำโดยพรรคประชาธิปัตย์ที่ชูนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยมีคีย์แมนอยู่ที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาพรรคประชาธิปัตย์การตั้งรัฐบาลครั้งนั้นเนี่ยเป็นช่วงของการที่เมื่อนายสมชายวงศ์สวัสดิ์หลุดออกจากตำแหน่งนะฮะพรรคพลังประชาชนถูกยึดอำนาจไปถูกล้มล้างไปก็ได้มีการเจรจากันระหว่างฝ่ายทหารก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาตลอดจนพลเอกประยุทธ์วงษ์สุวรรณซึ่งในขณะนั้นน่าจะได้พึ่งได้เป็นเสนาธิการฐานบกยกยุทธยศขณะนั้นคือพลโทประยุทธ์จันทร์โอชาว่ากันว่ามีการเข้าไปเจรจาในค่ายทหารก็คือราบหนึ่งตรงถนนวิภาวดีรังสิตและการตั้งรัฐบาลครั้งนั้นที่ตั้งได้สำเร็จเพราะว่าคุณเนวินชิดชอบได้ดึงเอาสสจำนวนหนึ่งหลุดออกมาเพื่อที่เข้ามาสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ก็คือการตั้งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีรางวัลที่ได้ก็คือว่ามีการแต่งตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมส่วนฝ่ายชิดชอบหรือพรรคภูมิใจไทยในขณะนั้นก็ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตลอดจนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหลังจากนั้นแล้วพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเกษียณอายุปีสามสิบกันยายนเมื่อสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามก็ส่งไม้ต่อตำแหน่งให้กับพลเอกประยุทธ์ให้กับน้องเล็กบูรพาคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้บัญชาการฐานบกต่อไปมีตำนานเล่าให้ฟังมีเรื่องเล่าให้ฟังว่าในยุคที่พลเอกสนธิบุญยรัตกลินกำลังจะเกษียณอายุนั้นคนที่เป็นแคนดิเดตคนหนึ่งแต่มีอายุราชการได้เพียงหนึ่งปีก็คือพลเอกสะพรั่งกัลยาณมิตรในขณะนั้นหลายคนก็คาดหวังให้พลเอกสะพรั่งกัลยาณมิตรขึ้นมาที่จะประสานงานและก็ทำงานต่อเพราะว่าหลายฝ่ายเห็นว่าพลเอกสะพรั่งนั้นเป็นคนที่ทำงานอย่างเด็ดขาดและก็ไม่เอาเครือข่ายทักษิณไม่ว่าอย่างไรก็ตามจะด้วยเหตุผลใดก็ตามไม่ทราบแล้วก็พลเอกสนธิบุญยรัตกลินและก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็พยายามจนกระทั่งในที่สุดพลเอกสนธิบุญยรัตกลินตัดสินใจที่จะเสนอชื่อพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาให้เป็นผู้บัญชาการฐานบกคนต่อไปซึ่งในขณะนั้นเวลานั้นที่เสนอชื่อไปนั้นพลเอกอนุพงศ์ก็ยังเป็นบูรพาพยัคฆ์แล้วก็ถือว่าเป็นทหารเสือพระราชินีและเป็นคนที่มีใกล้ชิดกับวังอย่างมากซึ่งต่างกับปัจจุบันนี้อย่างมหาศาลด้วยเหตุนี้ในราชสำนักก็ไม่มีใครที่จะขัดขวางคัดค้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเพราะเห็นว่าเป็นคนที่สนิทสนมแล้วก็มีความจงรักภักดีกับวังอย่างสูงส่งในปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กลุ่มพี่น้องสามปอแห่งบุรพาพยัคฆ์ก็เลยใช้หลักการของประธานเหมาเจ๋อตุงก็คือว่าอำนาจรัฐเกิดจากปลายปากกระบอกปืนส่งไม้ต่อจากรุ่นไปสู่รุ่นแล้วยังมีการขยายเครือข่ายในแนวกว้างแทรกซึมผ่านทางเซนต์คาเบรียลคอนเน็กชันขยายเครือข่ายในแนวกว้างแทรกซึมไปสู่นักธุรกิจนักการเมืองที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์และสวามิภักดิ์ดังที่พลเอกประยุทธ์ย้ำเตือนให้ตัวเองและพี่ๆในกลุ่มสามปอเมื่อวันศุกร์ที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมาว่าสามปอเนี่ยนะไม่มีใครทำลายผมได้ทุกคนอาจจะไม่รู้ทุกคนอาจจะรักคนรักเพื่อนรักคนอื่นเหมือนที่ผมรักกันสามคนผมร่วมเป็นร่วมตายกันมาชายแดนก็อยู่ท่ามกลางสนามรบก็อยู่ท่านก็คือพลเอกประวิตรก็เป็นผู้บังคับบัญชาผมตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมเข้ามารับราชการอยู่บ้านเดียวกันกินนอนด้วยกันสั่งสอนอบรมด้วยกันแม้โตขึ้นมายังเคารพยังคบหากันอยู่ทุกวันนี้ผมมีวันนี้ได้เพราะพี่ทั้งสองท่านสั่งสอนผมมาและพี่ทั้งสองไม่เคยสอนให้ผมทุจริตคดโกงไม่มีความแนบแน่นระหว่างสามปอไม่เพียงพิสูจน์ได้จากประวัติศาสตร์ทางการเมืองแต่ยังรวมไปถึงหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างบ้านพักสองไร่ปัจจุบันของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ตั้งอยู่ในค่ายทหารกรมทหารราบที่หนึ่งหรือรหนึ่งรอรักษาพระองค์ ซึ่งด้านหนึ่งอยู่ติดกับถนนวิภาวดีรังสิตและเป็นเป้าหมายที่ม็อบสามนิ้วใฝ่ฝันจะไปเยือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติจะด้วยเหตุใดก็ตามไม่ทราบบ้านพักของผู้บัญชาการทหารบกนั้นเมื่อเกษียณอายุแล้วเนี่ยแต่ละคนก็ใช้พื้นที่ของตัวเองให้อยู่ต่อไปจนกระทั่งมีเรื่องมีราวให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความและศาลรัฐธรรมนูญก็เลยตีความว่าเป็นอำนาจของกองทัพบกที่สามารถจะให้ที่อยู่อาศัยให้กับคนที่มีคุณูปการต่อกองทัพได้แต่ในที่สุดแล้วเมื่อพลเอกประยุทธ์มาเป็นผู้บัญชาการทหารบกในพื้นที่รหนึ่งรอราบหนึ่งรักษาพระองค์นั้นก็จะมีพื้นที่อยู่สองพื้นที่พื้นที่แรกคือเป็นบ้านพักของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งพลเอกประวิตรท่านใช้ไว้เป็นที่ตั้งของมูลนิธิป่ารอยต่ออีกหลังหนึ่งนะเป็นบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งได้เอาพื้นที่ของพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรหนึ่งไร่ซึ่งอยู่ติดกับบ้านพักตัวเองขยายออกไปหลังจากที่พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรต้องย้ายตัวเองออกไปจากรหนึ่งรอซึ่งความขัดแย้งตรงนี้จะด้วยเหตุใดก็ตามทำให้ทั้งสองคนไม่มองหน้ากันจนกระทั่งบัดนี้นะครับระหว่างพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยได้บ้านพักหลังนี้มีเนื้อที่สองไร่ก็สร้างกันใหญ่โตโมโหฬารมีห้องใต้ดินมีห้องประชุมมี video conference ที่สามารถจะประชุมได้ก็ทั้งสามปอทั้งปอป้อมปอป๊อกและประยุทธ์ปอประยุทธ์มีบ้านอยู่ในรอหนึ่งรออด้วยกันทั้งหมดมักใช้บ้านหลวงเป็นที่ประชุมพบปะทางการเมืองมาตลอดท่านผู้ชมครับตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ในค่ายทหารก็มีนักการเมืองเป็นอาคันตุกะมาที่บ้านทั้งสามหลังของสามปออยู่เนืองๆเป็นที่ประชุมลับกันมาตลอดแถมนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นกลายเป็นแขกขาประจำไม่ว่าจะเป็นครั้งที่เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงและเป็นผอ.สอช หรือตอนที่เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสสุราษฎร์ธานีไม่นับรวมทั้งนักการเมืองอีกหลายคนจะเห็นได้ชัดว่าการที่มีนักการเมืองหลายคนเข้าไปประชุมลับไปพูดคุยกันนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะพูดพูดถึงอนาคตของประเทศไทยซึ่งคนที่มีบทบาทมากที่สุดกลับไม่ใช่คนอย่างเช่นสุเทพเทือกสุบรรณหรือนักการเมืองต่างๆกลับกลายเป็นพี่น้องสามปอที่ร่วมจับมือวางแผนกันที่จะก้าวเดินหน้าต่อไป โดยใช้สุเทพเทือกสุบรรณหรือพวกนักการเมืองทั้งหลายเป็นเครื่องมือในการก้าวสู่อำนาจเพื่อสร้างให้สามปอนั้นเป็นกลุ่มอำนาจใหม่ที่เกิดขึ้นด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุผลทำให้บ้านพักหลังใหม่ของพลเอกประยุทธ์กลายเป็นวอลลุ่มปฏิบัติการลับตลอดเวลาสี่ปีที่เป็นผบ.ทบ.หรืออาจจะอยู่ยาวนานกว่านั้นเป็นบ้านที่กว้างขวางถูกหลักฮวงจุ้ยที่สำคัญวงในเขาบอกว่ามีการวัดระยะแล้วว่าที่ตั้งของบ้านใหม่ของพลเอกประยุทธ์ปลอดภัยจากระยะยิงของปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่เคยเกิดเหตุมาแล้วแต่แค่ตกหน้าหน่วยซึ่งไกลจากบ้านหลังใหม่ของพลเอกประยุทธ์มากแม้เวลานี้มือยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อย่างเสแดงพลตรีขัตติยะสวัสดิผลจะลาโลกไปแล้วก็ตามมีการมองว่าการสร้างบ้านหลังนี้เป็นการสะท้อนว่าพลเอกประยุทธ์มีแผนที่จะอยู่ในอำนาจยาวนานและรู้ด้วยว่าจะต้องพบเจอภารกิจใดบ้างเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับเรื่องของจุดเริ่มต้นของสามปอนั้นเฉพาะตอนนี้ก็จะจบลงที่บ้านพักของพลเอกประยุทธ์ในราบหนึ่งรักษาพระองค์นี่เองถือได้ว่าเป็นกองบัญชาการสามปอได้เป็นรังบูรพาพยัคฆ์ในการยึดครองอำนาจและชี้ชะตากรรมทางการเมืองของประเทศไทยอย่างเหนียวแน่นมาตลอดระยะเวลาสิบหกปีที่ผ่านมาได้มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนแล้วในที่สุดแล้วเมื่อตุลาการพิวัตรได้โค่นล้มพลังทางการเมืองของฝ่ายทักษิณไปหมดก็เลยกลายเป็นยุคของอำนาจใหม่ที่สามปออยู่เบื้องหลังกำลังกำหนดทิศทางที่จะนำพาประเทศเดินหน้าต่อไปซึ่งผมจะกล่าวต่อไป